กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด VIP ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ 80-90% ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม VIP เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 12 มกราคม 2566 ครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ระหว่างฟูแล่มนะครับ พบกับเชลซีฟาดแข้งกันเวลาตี 3นะครับ ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกครับ เราไปดูสถิติกันทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับ เจ้าบ้านฟูแล่มครับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 4 เสมอ 1 ครับ ส่วนทางเชลซีนะครับชนะ 1 เสมอ 1 ครับ แล้วก็แพ้ 3 ครับ สถิติการเจอกันนัดหลังสุดครับเชลซีชนะ 3 ครับฟูแล่มยังไม่เคยชนะจากที่เจอกันมานะครับ เจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับอันดับ 7 ของตารางนะครับ ผลงานช่วงหลังๆมานี้ดีมากๆครับ จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสิงห์บลูนะครับเชลซีที่กำลังเป๋อย่างหนักนะครับ ผลงานไม่ค่อยดีมาหลายเกมแล้วนะครับ ล่าสุดนั้นหล่นไปอยู่ที่อันดับ 10 ของตารางนะครับ ทั้งคะแนนการเล่นแล้วก็ทีมที่ไม่ได้เก็บชัยชนะมาหลายนัดต่อกันนะครับ แล้วก็เขาอาจจะต้องทำประตูเรียกขวัญกำลังใจให้กลับมาครับ แต่ว่างานนี้เจ้าบ้านก็คงไม่ยอมแน่ๆครับ เชื่อได้ว่าเชลซีคงบุกไปลุยแน่ๆครับ ฟันธงครับเชลซียิง 2-0 ครับ หากคุณชอบการวิเคราะห์บอลอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโกบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ